ขอกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้านนอกอิสระ channel ครับผมสำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระกาว่ามาเล่นเกมเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวไปรับชมเกมด้วยกันครับเกมออนไลน์ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมไปดูคลิปกันเลยครับว่าเนื้อหาของเกมจะเป็นอย่างไรครับผมไปดูกันเลยครับผม เล่นเกมกันครับผม
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว ของอะไร นะ วิ่งมาทำไมล่ะเพื่อน ไปยิงกันเพื่อน อยู่ข้างบนใช่ไหม เริ่มไปแล้วเพื่อนนะ โอ้ย เป็นอะไรวะ อะไรก็จะเล่นคือเก่า จะเล่นเหมือนเดิมเพราะว่า เราไม่เคยเล่นเลยนะ
ขอของหน่อย
เผื่อว่ามันจะ อันนี้หน่อย ใช้ดู ขออะไร ขอลูกซอง
ว้าว
นี่ก็ ไม่มีลูกซอง ปืนจู่โจมไม่มี ปืนจู่โจมครับ เฮ้ย
ของอยู่นี่
ไหน มันมาจากไหนนี่
ของอยู่นี่
เอ้า เห็น แบบเพื่อนยิงก่อนแล้ว เฮ้ยยิงเหรอ ไหนก็ ตุยแล้วไม่ใช่เพื่อน
Wow!
จะหากุญแจ หาเหรียญ เก็บเหรียญไปซื้อ หาเหรียญซื้อกุญแจ ข้างบนอยู่ข้างบน
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
โอ้ยโอ้ยทำไมไม่ขึ้นโอ้ย มาไม่ทันชิบหาย
ไปที่คลังแสง
ลงมา เดี๋ยวเราเปิดทางแสงก่อน
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ยาว
Team Wipeout.
เราจะมาไล่ล่าเอามา
ภารกิจล่าหัวแล้ว รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อ้าวอีกแล้ว รับอีกเพื่อนรับอีก ทำไมมัน เหลือ5 คน เหลือคนสุดท้าย ครับเหลือสุดท้ายครับผม ใครจะปีศาจคนสุดท้ายนี่ ใช่ไหมนี่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ คนสุดท้ายครับคนสุดท้าย หาครับหาคนสุดท้ายครับผม จะกดรับ โอ้ยกด
ขอของหน่อย
อ้าวโดนแล้ว คนสุดท้าย เกมล็อกครับผม สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผมคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม